เหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9สะพายกล้อง หายากนะครับ ในตลาดนักสะสมก็หาไม่ค่อยเจอ ราคา ต่อรองในท้องตลาดได้นะครับ แต่เหรียญหายากนะครับ เป็นเหรียญที่นักสะสมค้นหานะครับ เหรียญสะพายกล้องรุ่นนี้ เพื่อนๆดูนะครับ ตาสัญลักษณ์ด้านหลังนะครับ ด้านหน้านะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชกรณียกิจและสะพายกล้องไปตามสถานที่ต่างๆมากมายนะครับ ในมือถือแผนที่นะครับ ตามหาตามดูกันนะครับ